สวัสดีครับ ก็ เย็นๆก็แวะมาคุยกันครับ ก็คุยผมก็คุยแต่เรื่องเดิมๆแหละครับไม่เรื่องรถเรื่องปืน ก็เรื่องธนู หรืออาจจะเรื่อง ไร้สาระอื่นๆนะครับ คือ ก็อาจจะมี บางท่านสงสัย ว่าเอ๊ะทำไมมันถึงคุยแต่เรื่องพวกนี้ บ่อยๆก็เรื่องปืนกับเรื่องรถ ก็ผู้ชายนะครับมันก็ต้องคุยมันก็มีเรื่องให้คุยอยู่แค่นี้แหละครับจะคุยเรื่องอะไรล่ะครับ อ่ะ ตุ๊กตาบาร์บี้เหรอครับ หรือ คุยเรื่องยาหน้าขาว เหรอครับหรือคุยเรื่องหนังเกาหลีเหรอครับละครเกาหลีเหรอครับมันก็ไม่ใช่นะผู้ชายมันก็คุย ผมก็เห็นก็คุยกันแต่เรื่องรถไม่ก็เรื่องปืนเรื่องอะไรที่ผู้ชายเขาคุยกันนะครับ เนาะ มันก็ไม่แปลกหรอก ถ้าผมคุยเรื่องบาร์บี้อะไรแบบนี้ตุ๊กตาบาร์บี้อะไรแบบนี้หรือยาหน้าขาวอะไรแบบนี้แปลกนะอันนี้จะแปลกแล้วครับ ก็ ผู้ชายมันก็ ต้องชอบรถนะครับเพราะเมื่อก่อนผู้ชายเราก็ขี่ม้า ถ้าเป็น ทหารก็ขี่ม้าถ้าเป็นอะไรอะ ชาวบ้านก็ขี่วัว ขี่ควายมันก็ต้องมีอะไรให้ขี่อะครับ เราก็คุยเรื่องรถเรื่องมอไซค์เรื่องมอไซค์นี่ยังไม่เคยคุยเลยนะจริงๆผมก็เป็นคนที่ชอบมอไซค์เคยขี่มาก่อนไอ้มอไซค์ใหญ่อะครับ แต่ก็เลิกไปละแก่ละแล้วก็ แก่นั่นแหละครับก็เลยเลิก แล้วก็ผู้ชายเราก็ต้องมีปืนนะ ก็ต้องคุยเรื่องปืน เรื่องปืนกับรถเนี่ย มันเป็นของที่ผู้ชายต้องมีอยู่แล้วล่ะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนเขาไม่มีปืนกับไม่มีรถเลยนะ หรือมีครับผมก็เห็นมีกันทุกคนอ่ะผู้ชายอ่ะก็มีรถมีปืนเนี่ยแหละ เนาะก็แสดงว่ามันเป็นของที่ผู้ชายชอบ ผู้ชายอาจจะไม่มีธนูก็ได้ครับผมก็เห็นส่วนมากก็ไม่มีธนูหรอกแต่ผมไม่เคยเห็นใครไม่มีปืนใครไม่มี รถ เรื่องปืนนี่ก็ เลยนึกถึงเพื่อนคนนึง ชวนมันไปยิงปืน วันรุ่งขึ้นมันชวนไปซื้อปืนเลยครับ มันก็บอกว่า ตอนแรกกูก็ไม่เห็นว่ามันจะน่าสนุกตรงไหนเลยว่ะ แต่ เฮ้ยของมันต้องมีว่ะแบบเนี้ย เนี่ยแหละครับผู้ชายเราพอมันได้จุดประเด็นเรื่องปืนอ่ะ มันเหมือนจุดไฟที่มันซ่อนอยู่ในใจอ่ะ มันก็ต้องจัดนะครับ มอไซค์ก็เหมือนกันมอไซค์ใหญ่อย่างเงี้ย คุยกัน คุยเรื่องมอไซค์ใหญ่คุยไปคุยมา ไอ้เพื่อนที่ ไม่เคยขี่มอไซค์ใหญ่เกิดอยากขี่บ้างโอ้โหคราวนี้ไปขนซื้อมาหมดเนื้อหมดตัวเลยครับ มีล้านหมดล้านมี10 ล้านหมด10 ล้าน เดี๋ยว BM เดี๋ยว R1 เดี๋ยวฮายาบูสะ เด็กสมัยนี้ทันกันไหมเนี่ย ยังมีอยู่ไหมครับฮายาบูสะอะไรแบบเนี้ย R1 เหมือนจะมีอยู่นะ BM ก็ สมัยนั้นก็ K100 R 1100 R 1200ก็เนี่ยแหละครับผู้ชายก็คุยกันเรื่องพวกนี้เล่นกันเรื่องพวกนี้ ผู้ชายคนไหนไม่มีรถไม่มีปืนผมว่ามันแปลกๆเนาะ น้ำหมด น้ำหมดมันจะทำให้การคุยเสียอรรถรสได้ครับมันไม่รื่น คือมันก็เป็นการคัดสรรทางธรรมชาตินะครับ ผู้ชายที่ชอบยานพาหนะชอบขี่ม้าขี่วัวขี่ควายขี่แพะขี่อะไรอ่ะ มันรอดชีวิตมา สืบลูกสืบหลานไอ้ลูกหลานมันก็เลยชอบไอ้ยานพาหนะไปด้วย หรือผู้ชายที่ชอบอาวุธ มันก็รอดชีวิตมาสืบลูกสืบหลานไอ้ลูกหลานก็เลยชอบอาวุธไปด้วย สมัยนี้ก็คงไม่มีใครขี่วัวขี่ควายขี่ม้าขี่ช้างอะไรกันละก็เลยชอบรถชอบมอไซค์ ขี่หมูขี่หมาก็จักรยาน จักรยานนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะ น้องเขยผมอ่ะ ที่เป็นผู้กำกับอะไรน่ะ ผู้กำกับตำรวจนะไม่ใช่ผู้กำกับหนัง นี่ก็บ้าจักรยานโอ้ย ขี่จักรยานกับลูกน้องไปอยุธยาอะไรกันโอ้ น้องก็บ่นโหมันขี่ไปมันเหนื่อยไหมเนี่ย ก็ นั่นแหละครับผู้ชายเราก็ชอบอะไรแบบนี้แล้วปืนก็เดี๋ยวนี้เราไม่ยิงธนูไม่ยิงหน้าไม้กันแล้วก็มันก็ต้องปืนถูกไหมล่ะครับก็เนี่ยแหละครับผู้ชายมันก็ชอบแบบนี้ จะให้มานั่งหน้าขาวปากแดงก็มันก็ตลกอะครับ ผมก็เห็นบางคนน่ะ แต่งรูปซะแบบหน้าขาวปากแดงเลยอะโอ้โห ผมก็เป็นคนชอบถ่ายรูปนะ ก็ ชอบกล้องถ่ายรูปชอบถ่ายรูปอย่างเงี้ยแต่งรูปอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมก็จะเป็นแนวของผมอะผมชอบทำรูปขาวดำ ก็คงไม่ค่อยถูกใจอะแนวหน้าขาวปากแดงอะเห็นเพื่อนในเฟซโอ้โหแต่งซะหน้าขาวปากแดงเลยผู้ชายนะ ก็ไม่เป็นไรมันก็เป็นความสุขเขาอะแต่เขาก็ไอ้นี่เขาก็ชอบรถนะเขาก็ เล่นกระบะซิ่งอะไรของเขาอะ อะไรไททันบูท50 ปอนด์อะโอ้โห ไส้ไม่แตกเหรอบูท50 ปอนด์ไททันเดี๋ยวน้ำดงน้ำดันแน่ๆไม่ใช่แน่ๆหรอกโดนไปแล้วน้ำดัน คือ ไททันปาเจโร่อะไรอย่างเงี้ยไอตัว 4D56 นะ มันบูทหนักๆไม่ได้น้ำมันดัน30นี้ก็ โอ้โหแทบพังแล้ว คือจริงๆตัวมันก็พอตัวอยู่แล้วไอตัว VG นะผมก็ใช้ Pajero VG อยู่มันก็พอตัวแล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับบูทสัก30โบแต่งหน่อยดันรางนิด พอแล้ว ก็ เคยลองปรับดันรางสุด ตอนนั้นก็เพิ่งได้กล่องมาก็ลองปรับดูไปลองวิ่ง โอ้โหไอ V-Cross 3.0 ตัวใหม่อ่ะ บี้ท้ายดันมา หายเลย แต่ผมก็ไม่ได้เหยียบมากนะก็มันในซอยอ่ะ มันก็พอตัวแล้วพอแค่นี้ ไม่ต้องไปบูทอะไรมากเดี๋ยวพังแล้วก็พอพูดถ้าพูดเรื่องรถนี่ก็ดูเหมือนว่าเพื่อนๆใน YouTube จะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่ถ้าใน Facebook เนี่ยเพื่อนๆก็จะสนใจเพราะว่าทราบว่าผม ทำเป็นช่างรถมาก่อน ก็คุยอ่ะสนใจไม่สนใจผมก็อยากคุยผมก็คุยอ่ะ เราไม่ต้องคุยตามกระแสแล้วครับถ้างั้นก็ต้องคุยเรื่อง น้องดาราที่จมน้ำตายเหรอ เรื่องโยคีเหรอสองโยคี เหรอเราก็ไม่ต้องคุยใช่ไหมก็ช่างหัวแม่ง จะโยคีโยคะอะไรก็ช่างมันเถอะ แล้วแน่นอนแหละครับผมก็คงไม่คุยเรื่อง ดาราเกาหลีอะไรแบบเนี้ย แต่งหน้าขาวปากแดง อะไรมันไม่เข้าท่าไม่ใช่แนวผมนะผมว่ามันก็ไม่ใช่แนวใครหรอก ก่อนมันก็เลยมีเรื่องคุยอยู่อย่างเงี้ยแต่เรื่องพวกเนี้ยมันก็คุยกันไม่จบหรอกครับเรื่องรถเรื่องปืน เดี๋ยวมันก็ออกมาใหม่ไอ้ส่วนไอ้เก่าๆมันก็เก่ามันก็ต้องน่าคุยเหมือนกันปืนเก่าก็น่าคุยรถเก่าก็น่าคุยรถใหม่ก็น่าคุยปืนใหม่ก็น่าคุยมันคุยไม่จบหรอกครับ มีประเด็นได้ตลอดนะครับทั้งรถทั้งปืนเนี่ย ก็ผู้ชายมันชอบนะ ผู้หญิงก็แบบว่า ก็คงจะงงเหมือนกันแหละมันดีมันสนุกไงวะคุยเรื่องรถเรื่องปืนกัน แต่แปลกนะ เพื่อนที่สนิทสนิทกับผมช่วงม.ปลายอ่ะที่ก็สนิทกันต่อเนื่องมาเนี่ยแม่งไม่คุยเรื่องรถเรื่องปืนกันเท่าไหร่เลยเรื่องปืนนี้แทบจะไม่คุยเลยเรื่องรถก็คุยบ้างบางคนนะ แต่ปืนเนี่ยไม่ค่อยมีใครคุยกับผมเลย คือพวกผมว่าตอนหนุ่มๆเป็นแนวแบบจับเด็กอย่างเดียวไงเน้นจับเด็ก ไปร้านเหล้าก็ไม่ได้คุยอะไรกันหรอกเน้นจับเด็ก ผู้ชายมันก็ต้องคุยเรื่องจับเด็กอะไรแบบนี้เนาะจับเด็กจีบหญิงอะไรแบบเนี้ย พูดถึงเรื่องจีบหญิงเนี่ย เรื่องแบบ อะไรทำนองแบบเนี้ยนะ จริงๆมันก็เป็นของแบบมีหน้ามีตาของผู้ชายเรา พวก ผู้ใหญ่เขาก็จะออกจะภูมิใจ ถ้ามีลูกหลานที่แบบว่า มีเด็กเยอะๆอ่ะ อย่างคุณป้าผมอย่างเงี้ยก็จะ คุยกับเพื่อนนะ โอ้ย เนี่ยไอ้เจ้าอูนะ แย่ มาหาฉันทีไร พาผู้หญิงมาไม่ซ้ำประเทศไม่ซ้ำหน้าเลยอย่างเงี้ยเป็นต้น ก็ดูเขาก็จะภูมิใจไงว่า เหลวไหลจริงๆทำเป็นด่าไปอย่างนั้นแหละแต่จริงๆก็ภูมิใจอ่ะว่าหลานมันมีเมียเยอะอะไรแบบเนี้ย ผู้ชายเราก็จะคุยกันเรื่องแบบเนี้ย ผู้หญิงเขาก็คงไม่ชอบฟังกันนะอย่างน้อยก็เมียก็คงไม่ชอบฟังหรอก แต่เมียก็จริงๆก็ชอบนะที่ผัวแบบเจ้าชู้หน่อยๆอะไรแบบเนี้ย แบบว่ามันมีสีสันไงถ้าผัวแบบเป็นไอ้ทึม ซึม บื้ออย่างเงี้ยผู้หญิงก็เซ็งเอาจริงๆ ก็ มาคุยกันนะครับว่าพวกเนี่ยมันก็ผู้ชายมันก็มีเรื่องคุยอยู่อย่างเงี้ยแหละ เราไม่ได้คุยเรื่องอะไรแบบตุ๊กตาบาร์บี้ให้นายแต่งตัวตุ๊กตาบาร์บี้หล่อจังอุ้ยนายมีเคนด้วยอ่ะเฮ้ยเป็นแฟนของบาร์บี้เหรอโอ้มีกล้ามด้วยมันไม่ใช่เราไม่คุยกันแบบนี้ใช่ไหม เราก็คุยกันเฮ้ย ไอ้ปืน ไอ้ก๊อก19แม่งเล็กๆดีกว่าของมึงอ่ะ ไอ้เพื่อนอีกคนนึงมาโอ้ยก๊อก19เหรอกูว่ามันเล็กไปหน่อยว่ะ กูเอาก๊อก17แล้วกันมันใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็คุยกันแบบเนี้ย หรือแบบ รถก็แบบเอ้ย BM มึงแม่ง อ่อนว่ะ เฮียเบนซ์กูแรงกว่าเยอะอะไรแบบเนี้ย ถ้าพูดถึงเบนซ์กับ BM นะผมว่าเบนซ์อะแรงกว่าเยอะผมอะก็ผมทำงานให้ BM เยอรมันมาก่อนนะ ผมก็บอกเขาอะบอกอย่างที่บอกเนี่ยแหละว่าโอ้ยคุณทำรถให้มันดีเท่าเบนซ์ได้ไหมเนี่ยทำมาตั้งนมตั้งนานแล้วไม่เห็นจะดีเท่ารถเขาเลย ก็อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะแต่ผมว่าผมศรัทธารถเบนซ์อะคือบ้านผมก็ใช้รถเบนซ์มาทุกรุ่นนะตั้งแต่ทวดปู่พ่อผมแต่เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วไม่มีเงิน ก็ต้องมาใช้มิตซูแทน มิตซูนี่ มันก็ไม่ใช่ธรรมดานะคุณ มันเคยทำเครื่องบินรบนะ ก็ Zero Fighter อ่ะเครื่องบินรบของ จักรพรรดินาวีญี่ปุ่นอ่ะ ก็มิน่าเลยแพ้สงครามแม่งเลย รถแม่งก็แปลกๆนะ รถก็เนี่ยแหละมันก็คุยกันได้บางคนก็โอ้โหอินกับค่ายรถมากไปหน่อย อย่างที่เคยเล่าวันก่อนนะครับ กูดีแม็กมึงวีโก้กูวีโก้มึงดีแม็กแม่งความโต๊ะต่อยกันเลย เนี่ยมันแล้วก็คุยกันนะอย่าไปเกทับกัน ไอ้แบบที่บอกเมื่อกี้อะไรนะกูก๊อก19มึงก๊อก17มึงก๊อก17กู ก๊อก35อะไรแบบเนี้ยไม่ต้องคุยไม่ต้องเกทับกันคุยไปในทางบวกๆหน่อย เอามันสร้างสรรค์น่ะ เฮ้ยแต่งอะไรดีวะอันนี้ดิเฮ้ยนี่ใส่ตัวนี้ นี่ยิงออโต้ยิงกลได้ด้วยอะไรแบบเนี้ย ไม่ต้องมาเกทับกันคุยกันก็นะผู้ชายเราคุยกันไม่ต้องเกทับกันแบบโอ้โห เหมือนหำอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีใครชอบหรอกครับว่าเฮ้ยหำกูแม่ง5 นิ้วว่ะโอ้เล็กเล็กเล็กหำกู7 นิ้ว มันไม่มีใครชอบหรอกครับ คือเราก็คุยกันอาจจะคุยกันว่าเอ้ย หำมึงก็ใช้ได้แล้วก็ดีแล้ว ไม่ต้องใหญ่ก็ได้มันก็ไม่ได้อีกนะหำเรื่องหำนี่คุยไม่ได้เลยผู้ชายเนี่ยมันจะเสียน้ำใจกัน แต่ผู้ชายก็อาจจะชอบอยากจะ ไม่รู้นะ คือผมอะเพื่อนๆบอกเพื่อนผมเรียกผมว่า พี่ม้า ผมก็เลยอยู่ในจุดที่ไม่มีปัญหาเรื่องหำละ คือไม่ว่าจะเพื่อนไทยเพื่อนฝรั่งเพื่อน แขกเพื่อนญี่ปุ่นเพื่อนนี้อะไร ทุกคนก็ยกย่องว่าผมเนี่ยอยู่ในระดับบนระดับสูงอะเรื่องหำผมก็ไม่มีปัญหาไงแต่บางคนถ้าเกิดเขาหำเล็กอย่างเพื่อนญี่ปุ่นผมอย่างเงี้ยเพื่อนญี่ปุ่นแม่ง หำแม่งแบบนิดเดียวอะ นิดเดียวเองอะแบบ ผมเห็นแล้วแบบ เฮ้ยหำแบบนี้มันใช้ได้จริงเหรอวะ ก็ หรือ ไอ้หำเกาหลีผมก็ไม่เคยเห็นนะหำเกาหลีนี่เขาลือกันว่ามันเล็กที่สุดในโลกอ่ะแต่ผมก็เคยได้ยินมานะว่าหำเกาหลีมันเล็กจริงๆก็จากคนที่เขามีที่เขาเป็นคนเกาหลีนั่นแหละเขาก็ รู้จักหำเกาหลีเขาก็บอกว่าหัวหำเกาหลีมันเล็กจริงๆมันไม่ได้เป็นขนาดมาตรฐานนะ ไอผมก็ไม่ค่อยชอบเกาหลีเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันหำเล็ก อย่างเงี้ยเราอย่าไปคุยกันไม่ใช่แบบว่าโอ้โห ไปทับเพื่อนหรืออย่างรถอย่างเงี้ยเอาง่ายๆสมมุติคุณขับ 3.0 น่ะมันไม่ใช่คุณจะไปทับ 1.9 ของเพื่อนเฮ้ย ไอ้จอร์จมึงทำไมยังใช้ 1.9 อยู่วะ แล้วมึงบูทเข้าไปเท่าไหร่มันจะสู้กูได้เหรออะไรแบบเนี้ยอันนี้เพื่อนที่เขาใช้ 1.9 เขาก็เสียใจใช่ไหมจริงๆ 1.9 มันก็พอตัวมันก็วิ่งได้ เราก็เอาแบบ พอสมพอเหมาะอ่ะก็คุยกันในทางสร้างสรรค์นะครับสรุป เรื่องมีดก็ เราก็คุยกันนะผู้ชายวันหลังผมก็ว่าจะคุยเรื่องมีดอย่างมีดอันเนี้ย เนี่ยครับ ซื้อที่ไดโซะ ก็ รับมันก็คมอะครับแต่ ใช้ไปสักพักหนึ่งก็มันก็หายคมครับแต่มันก็เอาไว้พกได้ไง มันก็มีไขควงครับ ผมชอบตรงมันมีไขควงเนี่ย มันมีไขควงด้วย อีกฝั่งหนึ่งมันก็มีไขควงครับ เนี่ยอันนี้มีที่เปิดขวดด้วย อันนี้มีที่เปิดไวน์ด้วยครับ เนี่ยอันนี้คนเอาไว้ทำอะไรวะ เอาไว้เปิดขวดไวน์ขวดแชมเปญอะไรแบบนี้นะ หรือหลายท่านก็คงจะรู้อยู่แล้วล่ะแต่เพื่อนผมบางคนแม่งก็ไม่รู้นะ แม่งถามผมก็งงเลยมันหมายถึงอะไรวะ เนี่ยแหละครับมันก็60 บาทก็ใช้ได้นะ ถ้าคุณรับให้มันคมๆอ่ะมันก็คมอ่ะแต่มันคมอยู่แป๊บเดียวไง มันไม่เหมือนไอ้ มีดแดงอะมีดวิกตอรีน็อกนะครับอันนั้นมันคมดี โอ้คุยมาแป๊บๆ17 นาทีแล้วเอา ก็ เอาประมาณนี้แล้วกันครับวันนี้ก็ไม่มีสาระอะไร
ก็ได้พบเข้ากับร่างของชายแก่
ก็ มาคุยกันเฉยๆว่าผู้ชายก็คุยกันเรื่องอะไรไม่คุยกันเรื่องอะไรแล้ว คุยทางด้านไหนมันถึงจะดีเราอย่าไปคุยข่มเพื่อนครับ แบบแล้วจะคุยอ่ะจะโชว์อ่ะเราก็โชว์กันมาตรงๆเลย ไม่เราไม่ใช่ผู้หญิงที่จะแบบจะโชว์แล้วแบบแม่งต้องแบบลีลาโชว์อ่ะโชว์ลีลาแบบ ก็อย่างก็มีนะแบบ เฮ้ยเธอ เรา จะไปเที่ยวทะเลอ่ะแล้วเราว่าจะคบชู้นิดนึงอ่ะดีเปล่าอ่ะ ผัวเราเขาก็พอจะรู้ทันอ่ะเขาไม่อยากให้เราไปอ่ะ ก็มันก็มีนะจะโชว์รวยไงแบบว่าเราไป เรือสำราญ แต่จริงๆไม่ใช่มันเป็นเรือประมงดัดแปลง ก็มีมันก็มีครับมันก็มีคือจะโชว์อ่ะพูดง่ายๆพูดไปพูดมานะ เราก็ ฐานะดีไง ไม่ต้องทำงานก็รวย มันโทรมาทำไมวะ จะคุยเรื่องอะไรจะคุยว่าตัวเองรวยก็คุยมาเลยอย่างถ้าคุณจะคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยคุณก็คงไม่ต้องอะไรมากหรอกก็เฮ้ย ไอ ชื่ออะไรเดียเพื่อนนะ เฮ้ยไอ้น็อต กูแม่งโคตรรวยเลยว่ะ หรืออย่างเพื่อนโทรมาอาจจะอยากคุยอยากโชว์รวยกับผมก็อาจจะโทรมาเลยเฮ้ยปิ เพื่อนจะเรียกผมไอ้ปิ เฮ้ยปิ กูแม่งออกรถเบนซ์ใหม่มาว่ะไอ้เหี้ยแล้วกูแม่งซื้อคันเดียวแม่งมันไม่ได้ว่ะกูซื้อแม่ง2คันเลยไอ้เหี้ยสปอร์ตคัน4ประตูคัน ก็มีเพื่อนผมมันก็โทรมาแม่งก็คุยแบบนี้เลยไม่ต้องมาแบบโอ้โหยกอ้างอ้อมอะไรแล้วสุดท้ายคือจะคุยว่าตัวเองรวย นี่มันจะคุยรวยคุณโทรมาเลยโทรไปหาเพื่อนเลยเฮ้ย กูแม่งโคตรรวยเลยว่ะช่วงเนี้ย ตอนนี้จองแรปเตอร์ใหม่ไปละ400แรงม้าไอ้เหี้ยมัน จะได้สบายตีนหน่อย ซื้อแม่งสัก2คันพังคันซ่อมคัน อีกคันหนึ่ง ไม่มีให้ใช้ก็มีเบนซ์ที่บ้านกูมีเบนซ์อยู่แล้วไงอย่างที่มึงเห็นน่ะก็ได้ ก็ไม่ต้องแบบโหกูจะอย่างนั้น จะอย่างนี้อย่างโน้นว่าดีไหมโอ้มัน ก็อ่ะกูรวยไม่ใช่เราไม่ต้องเอาแบบนั้นเราจะโชว์รวยเราก็โชว์รวยเลยเพื่อนกัน แล้วคุณคิดว่าเพื่อนจะอยากฟังไหมเพื่อนเขาไม่เดือดร้อนนะเขาฟังได้นะอย่างผมก็เพื่อนจะโทรมาโชว์รวยผมก็ฟังได้นะ แบบว่าก็เพื่อนบางคนก็โทรมาแบบว่า เฮ้ย มายิงปืนกับกูหน่อยดิปืนกูแม่งเยอะชิบหายเลยว่ะตอนเนี้ย มีอยู่20กว่ากระบอกแล้วอ่ะ ยังไม่ถึงปีเลยกูเพิ่งเล่นปืนยังไม่ถึงปีเลยแม่งซื้อตลอดเลยเฮียซื้อแทบทุกเดือนเลยเดือนนึงแม่ง2กระบอก3กระบอกอะไรแบบเนี้ย ก็มีก็จะโชว์รวยก็โชว์ได้เลยใช่ไหม ไปถึงก็ไม่ได้ยงยิงอะไรหรอกแม่งก็บอกนี่ก็บอกนี่150,000ก็บอกนี่180,000ก็โชว์ไปเลยผมก็นั่งฟังดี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  โอ้มาดูหน่อยดิโอ้ สวยโอ้นี่250,000เลยเหรอวะโอ้เจ๋งว่ะ คุยผู้ชายเราไม่ค่อยมีปัญหาไงแต่ขอให้แบบตรงๆใช่ไหม ไม่ใช่เพื่อนจะโชว์รวยแล้วแม่งอ้อมไปอ้อมมาแถมมาด่าเราอีกเฮ้ยมึงแม่งจนว่ะไม่เหมือนกูเลยเฮียอะไรแบบเนี้ย เนาะ มันก็ผู้ชายเราก็คุยกันตรงๆไปเลยแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ เป็นผู้หญิงอะนะ เอาจริงๆนะตุ๊ดอะมันยังไม่คุยกันแบบนั้นเลยคุณมันก็มีแต่ผู้หญิงแหละเพราะยังไงตุ๊ดมันก็เป็นผู้ชายอะไม่ว่าจะตุ๊ดมีหำตุ๊ดตัดหำแล้วอะไรก็เหอะมันก็คุยกันตรงๆผมยังไม่เคยเจอผู้ชายที่แบบโทรมาอ้อมไปอ้อมมาแล้วก็โชว์รวยเลยแต่ก็ไม่แน่นะมันก็อาจจะมีก็ได้ใครจะไปรู้ แต่เพื่อนผมว่าไม่มีเพื่อนผมแม่งอยากโชว์รวยแม่งโชว์รวยเลย ไอ้เหี้ยโทรมาเฮ้ยไปกูซื้อรถเบนซ์แม่ง2 คันเลยว่ะ4 ประตูคัน2 ประตูคัน เงินมันเหลือว่ะ แหม ก็ง่ายๆเพื่อนก็ยินผมก็ยินดีด้วย ดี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  บางทีเพื่อนก็ชวนไปบ้านจะไปโชว์บ้านไงเฮ้ยบ้านกูแม่งไอ้เหี้ยอย่างก็วังเลยมึงดูดิ สวยสวย ก็สวยจริงอ่ะก็สวยตะของมันน่ะ เฮ้ยมึงดูดิพื้นโหกูสั่งหินอ่อนนะเลือกหินอ่อนนะสีแม่งเท่ากันหมดเลยไอ้เหี้ย เนี่ยแค่พื้นเนี่ยแม่งหมดไป3 ล้าน แค่ส้วมเนี่ย2.8 ล้านนี่ <coughs> ก็ เราก็โชว์รวยกันไปเลยแล้วเราจะไปโชว์รวยแล้วไปข่มเพื่อนแบบเฮ้ยส้วมบ้านกูแพงกว่าบ้านมึงทั้งหลังอีกว่าอะไรแบบเนี้ย มันนี้ไม่ได้นะมัน จะมีปัญหากันกับเปล่าๆอ่ะ เอาโอ้20 กว่านาทีแล้วเหรอเอาละครับก็ ถ้าสนใจน้ำยารมดำต้องการรมดำจะรมดำทองแดงทองเหลืองอลูมิเนียมเหล็ก จะรมดำปืนรมดำปืนใหญ่รมดำจรวดรมดำอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้ครับทางไลน์ทางเฟซหรือจะโทรมาก็ได้ครับ หรือถ้าจะสั่งซื้อเลยก็ มีลิงก์ไว้ให้ครับ เพราะว่ากลัวจะหาสินค้าไม่เจอตอนนี้เขากำลังมีปัญหาการหาสินค้าไม่เจอกันในแพลตฟอร์มเราก็เลยบริการลิงก์ไว้ให้เลยครับสมมุติว่าท่านฟังแล้วแบบเฮ้ย ต้องสั่งซื้อ ก็กดเข้าไปสั่งได้เลยครับ ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ